จะได้หรือเปล่านะนี้ไม่แน่ใจแต่ผมขายอันนี้ทิ้งไปฮะ ไม่ใช้นางละ ผมจะซื้ออันนี้ลงมา เปิบเปิบ โอ้ไวโอเลตผมแตกครับผม เปิบเปิบ ความหวังอยู่ที่อิมิลี่ครับผมกระแลดสวยครับ พบกับพี่อีกแล้วนะฮะซัมมี่นะผมกับเกม Rov นะ กับโหมด Shadow Chase ใช่ไหมมันน่าพูดงี้วะนะครับวันนี้เรามาเล่นเผ่า เกาะสะท้อนกันนะครับมาดูซิว่าเราจะสู้เผ่า Assassin ได้ไหมแต่ว่าตบเผ่า Assassin ไปแล้วนะครับ <coughs> คาดว่ามันน่าจะสู้ได้อยู่นะถ้าเกิดตัวครบของมีอ่ะนะผมว่านะมันน่าจะสู้กับเผ่า Assassin ได้นะผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งเผ่านะที่แก้ทาง Assassin ได้นะ พอพวก support ไอ้นั่นอะ support mage อะไรเอ้ย support ไอ้ เขาเรียกอะไรวะ เรียกไม่ถูกเรียกไม่ถูก เรียกไม่ถูกครับผม เอาละซื้อตัวก่อนนะ
I've been waiting for this.
โอเค ตอนนี้เรามีไอริมีเนี่ยครบแล้วเผ่าผมซ้อน6ตัวนะแต่ว่ายังลงไม่ได้นะ <laughs> ยังลงไม่ได้ครับผม เดี๋ยวรอตัวก่อนนะมันจะไม่เวล2เวล3นะเอาลงไม่ได้ครับผม เอาลงไปก็ภาระทีมนะครับ เอาลงไปก็ภาระทีมแต่เปล่านะครับเปลืองตัวด้วยเพราะว่าตอนนี้มันมีเวล2เต็มกระดานอยู่นะมันสะท้อนความเสียหายนะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ20นะครับภายใน2วินะ ได้รับโล่2วินาทีนะครับ 20% นะถ้าครบ6ตัวก็ 50% อ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ มีโอกาสครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งต่อครึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาเคียวเนี่ยมาใส่ไวโอเลตนะเพราะว่าไวโอเลตเนี่ยมันกิ้งหนีได้นะมันก็ยังแบบยื้อๆแบบพวกเผ่า Assassin อ่ะ หนีอ่ะเป็นตัวที่แบบ เผ่า Assassin ไม่ค่อยชอบแน่ผมว่านะ สำหรับไอ้เผ่าเนี่ยนะครับ สำหรับไวโอเลตของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวอะไรลงมาดีวะ เอาคาเฟนี่ลงไปก็ได้นะเนี่ยเอาเอ็นเนส support
Let me show you. Do you need a...
แต่ว่าเอานี้ลงไปดีกว่า
Let me show you what I can do.
นะครับ คาเฟนี่นะแล้วผมก็จะซื้อแรดมาตัวหนึ่ง ปึ๊บ ซื้อแรดซื้อแรดซื้อแรดเอาคลิกแรดไปดิ แรดผมใกล้จะ3ดาวแล้วทุกคน ขาดอีกนิดนึงครับ กะว่าจะซื้อไอ้นี่เลยนะฟลอเรนติโนเอ้ยไม่ใช่ฟลอเรนติ เอามาคู่กับนั่นนะเผ่านี่นะครับเผ่าม้าผมเนี่ย แต่ไม่เอาเป็นวีเลสอะมันไม่เอาไม่อยากได้โอ้ฝั่งเขามีวีล่าทุกคนนะ โหดอยู่นะวีล่านะครับผม วีล่าเนี่ยโหดมากครับ เพราะว่ามันสร้างความเสียหายจริงนะวีล่า ปึกปึก ปึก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  โอ้แพ้โมเลนแล้วครับโมเลนโล่เหลือเพียบเลยฮะ ไม่ไหวครับ แพ้พ่อไอ้นั่นอะ แพ้พ่อวีล่านะฮะกับโมเลนเนี่ยแหละ โล่ป้องกันสถานะครับผมต้องการป้องกันสถานะ เอามาใส่กับอีมิลี่ครับ อีมิลี่ผมจะได้ไม่โดน stun นะ ส่วนโล่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาใส่ไว้กับ ใครดีวะฟลอเรนติโนก็ได้นะ ปั๊บโอเคอลิสเลเวล2ครับผมเอาอลิสลงไปแทนนะปึ๊บ ได้ไหม
Do you need a friend? Let me show you what I can do.
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะวิเลส รู้ โอ้และ3ดาวครับสวย โอเคแล้วผมหมุนแค่นี้พอละเดี๋ยวผมก็อัพเป็นเลเวลขึ้นนะ โอเคส่วนโล่ก็ ใส่ฟอร์เรนครับขยับแรดขึ้นมาตรงนี้นิดนึงฮะรับโล่จากฟอร์เรน นะครับจะได้รับทั่วๆกันนะ แต่ผมว่าเอาฟอร์เรนไว้ตรงกลางก็ดีนะเมื่อกี้นะ นะ โอ้โหดูดิ ต่อยโคตรแรงอ่ะ ปากดูแลต่อยดิ ขนาดไม่มีของเวทนะเนี่ย ปาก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 ตอนนี้ผมนำอยู่ที่1นะทุกคนนะ ปากโหดูอีมิลี่เตะ2,000 กว่า เฮ้ยเฮ้ยเกือบแพ้ <coughs> เกือบแพ้ปานสัตว์ป่าครับผม แอนเนสไวโอเลต
Thing.
ฟอร์มาแล้วบัตเตอร์ไฟครับ ผมจะเหลือไว้34นะเผื่อไว้หมุนนะทุกคนนะ เอาไว้20 20ไป เอาฟอร์เรนไว้ตรงกลางครับ
Only sharp blades finish the job.
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวฟอร์เรนไว้ตรงกลางเอานี่ไว้ตรงนี้ มันจะได้รับโล่จากฟอร์เรนสัก4ตัวนะผม นี่อันนี้โอเค ยังไม่มีตัดเลือดยังไม่มีอะไรที่เลยครับทุกคนนะ <laughs> ยังไม่มีตัดเลือดยังไม่มีอะไรเลยครับ อาจจะเอาอิมิลี่แยกหรือเปล่านะเดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวต้องดูแผนก็ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยดูแผนนะ อุ้ย3ดาวฮะ3ตัวเชดโดแล้วแลกกูทำไมวิ่งอ้อมวะ โอ้ยฟอร์เรนผมโดนงัดล่วงเลยฮะ โอ้ยผมงงอะทำไมแลกผมวิ่งหนีแล้วไวโอเลตไปกิ้งอย่างนั้นนะ <laughs> มันเป็นตัวเดียวที่ control ไม่ได้อะไวโอเลตอะเป็น ตัวเดียวที่แบบ control ไม่ได้แม่งวิ่งจู่ๆแม่งวิ่งไปให้เขาแบบ มาลุมมาตุ้มอะ วิ่งไปให้เขามาลุมมาตุ้มกระทืบเฉยเมื่อกี้เนี่ย เคนอลิสนะฮะแล้วก็ไวโอเลตแต่ผมขายแอนเนตก่อน แอนเนตมีแค่นี้เอง ไอ้ไม่ได้วะขายไม่ได้อนุอินก็จะ2ดาวละไวโอเลต จะได้หรือเปล่านะนี้ไม่แน่ใจแต่ขายผมขายแอนเนตทิ้งไปฮะ ไม่ใช้นางละ ผมจะซื้ออันนี้ออกมา เปิบเปิบ โอ้ไวโอเลตผมแตกครับผม เปิบเปิบ ความหวังอยู่ที่อิมิลี่ครับผมกระแลดสวยครับ ที่1แพ้ครับสวย ที่1แพ้ครับ ไวโอเลต2ดาวมาอานุอินมาครับผม หมุนอีกทีหนึ่งไม่มีครับอัพฮีโร่ขึ้นไป เก็บตัวผมปึ๊บ
You need
ยูมินิแฟน ใส่นี้ลงไปครับเอามาวางคู่กับไวโอเลตตรงนี้ ส่วนคีย์เนี่ยผมว่าเอาไปใส่ไวโอเลตก็ดีเหมือนกันนะปึ๊บ damage ขึ้นเป็น842นี้700กว่า ตึก ตึก ตึกโอ้ ไวเลตตีเหรอวะน่ะ ปึก ปึกปึกโอ้ย2,000 กว่านะ เฮ้ย เอาว่ะ ถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มนะทุกคนนะ ถือว่าคุ้มนะ อันนี้คืออะไรเนี่ยของกันเหรอ ชีวิตรอดมานี่เลยล็อกชิวครับผม ปั๊บ ล็อกชิวใส่กับอีมิลี่ครับ ผมว่าแบ่งไหม แบ่งใจนี่มาใส่แรดบ้างไหม เออมันน่าสนใจนะ
Who wants to play a game?
วีเรสไม่ใช้โอ้คาเฟนี่2 ดาวมาแล้วจ้า แต่ไม่มีตัดเลือดจ้า มีมาก็เท่านั้นละจ้า มีมาก็เท่านั้นละจ้าเอาแรดออกมาเงี้ยมันจะได้วิ่งออกเงี้ยไม่วิ่งอ้อมนะ เพราะมันไม่วิ่งซ้อนกันอะเคลลี่อะ ผมเนี่ยน้อยใจครับผมอลิส ใส่อีมิลี่ดีวะไม่ดีวะไม่คุ้มว่ะ ถ้าเจ้าอีมิลี่ออก ulti ไม่ทันไม่คุ้มทุกคน ผมสนแค่อีมิลี่ ulti เตะแค่นั้นแหละ บากบากบาก บากบากดูดิแต่ไวเลตผมโดนล้วงไปแล้วอ่ะ กลับกลับกลับเอาคีกลับทางด้านของนี่เลย โอ้ดูดิแม่งแพ้ทีเดียวแบบหายหวบเลย ดาบสายฟ้าอันนี้ไอเทมพลังงานดาบสายฟ้าไอเทมพลังงาน พลังงานดีกว่าวะ ช่วงนี้แทงอยู่ข้างหน้าเยอะเหลือเกินทุกคนอู้ คุ้มแล้ว ปึ๊ก สมุดมาว่ะแต่ว่าไม่มีนี่ทุกคนนะ ไม่มีเขาเรียกอะไรวะ ไม่มีนั่นน่ะ เขาเรียกอะไรว่า ไม่มี ต้องไม่ทันวะ ไม่มีตัดเลือดนึกออกแล้วไม่มีตัดเลือด โอ้คาเฟนี่ยิงไม่ค่อยเข้าเลยไม่มีพลังงานอ่ะไม่มีตัดเลือดไม่มีพลังงาน จะสู้ได้หรือเปล่านะ ของเขามีฟีนิกซ์กับมีตัดเลือดนะ แล้วไวโอเลต มึงไปอยู่อะไรตรงนั้นนะโอ้ไอเชี่ย โอ้พี่น้อง อีเจ๊ไวโอเลตมึงกิ๊กไปอยู่ทำไมตรงนั้นเราไม่เข้าใจอ่ะ มันคืออะไร เอานี่มานี่มาใส่คาเฟนี่ฮะส่วนอันนี้ก็มาใส่ครับ ใครดีวะ อิมิลี่ดีกว่าวะ ส่วนโล่มาใส่แรดดีกว่านะ ปึ๊บมา โอเคครับผมดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยฟลอเรนติโน่ฮะ เทลนะเพท่าเอ้ยเพท่ามา ได้อยู่ครับผม อัพรัวๆจะไหวหรือเปล่าเอาไวเลสแม่งมาอยู่นี่เลยแม่งตัวปัญหาเนี่ย มึงนี่มันกิ๊กไปเขายิงตลอดเลยอะ อะไรของมึงวะ กิ้งไปโดนกันสติงตลอดเลยอะ ยิงเอ้ยเฮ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 ้ย อุ้ยใส่ขี้แรงมากครับผม ปาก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 โอ้ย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 แต่โดนสตันเทลครับผม แพ้แล้ว แพ้แล้ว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 โดนสตันเทลฮะ ฆ่าเทลไม่ได้ฮะ โอ้แต่ใส่ขี้แรงอ่ะเฮ้ย ถ้ามีตัดเลือดนี่หือบัดจ้างอ่ะ <laughs> บอกคำเดียวว่าบัดจ้างอ่ะ อยากได้ตัดเลือดอะทุกคนนะ ตัดเลือดไม่มาดิประเด็นอะ บัตเตอร์ไฟผมก็แม่งแบบ4ตัวว่ะทิ้งไปแล้วเอ็นเอสมา เพท่าเอาเอ็นเอสออกไปเลย
No matter how strong the wind,
ฟอร์เรนดีกว่าวะ
be blown away.
อลิสออกไป ชึบถอดดวงตาลงไปทันไหมไม่ทันเอาอาดีลงไปทำไมวะเนี่ย ผมอยากจะถามความในใจของท่านว่าทำไมถึงท่านเอาอาดีลงไปครับผม โอ้ยแพ้ตอนนี้แพ้ครับผม ยับยับ เหลือ17คะแนนแล้วจากที่หนึ่งอะคิดดูของไม่มา เนี่ยแหละคือคุณอยู่ที่หนึ่งได้คุณก็ลงมาอยู่จุดต่ำสุดได้ทุกคนนะ <laughs> แค่ของไม่มา แค่ของไม่มาชิ้นเดียวอ่ะ จากจุดสูงสุดก็อยู่จุดต่ำสุดได้ครับผม เพท่าตัดเลือด เปิด มาแล้วมาหลอดเมดเหรอ ตอนนี้ผมมีนี่อยู่เดี๋ยวผมเอาเอ็นเอสลงไปครับผม ขอตัดเลือดนะขอตัดเลือดนะ ขอตัดเลือดนะ ขอตัดเลือดนะพี่น้อง ขอตัดเลือดนะพี่น้อง ไหนว่าตัดเลือด โอ้เนี่ยบอกแล้วโค้ชคือตัวมีแต่ของไม่มีอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ปะวะ ตัวมีแต่ของไม่มีมันก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ แม่งเอ้ยเนาะ เจ้าจอร์จเถอะ พลังงานก็เอามาใส่เบต้าแล้วกันนะ2 ดาวหน่อยฮะ ส่วนไอ้ ไวเลสผมทำอะไรไม่ค่อยได้เลยทุกคนนะ น้องเตี้ยผมเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวทำไมไม่เข้าวะ เอาเน็ตปิงทุกคนขอไปฮะ ได้แล้วได้แล้ว ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มา ตัดเลือดไปเลยโลกฟาบฆ่าเทลได้แล้วหนึ่ง แต่เหลือแล้อยู่เปิกเปิก ยิงยิงยิงฆ่ายอนได้แล้วหนึ่ง ยิงเหลือฮายาเตะกับไอ้นี่มันเป่าเป่าหัวมันปากสวยครับ <coughs> อ้าวมีโล่มีโล่แล้วไงตายไป น้องเนยเขาเรียกอะไรน้องเนยใช่ไหมว่าแต่น้องเนย <laughs> น้องสลีเขาเรียกอะไรวะ หนูหินหนูหินหนูหิน บ๊อบเอ้ยมาแล้วตัดเลือด ตัดเลือดที่ใจต้องการครับผม รู้เรื่องอะมึงอันเนี้ยคาเฟนี่มีตัดเลือดครับผมปากเรียบร้อย ตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามครับผม ดูก่อนนะเทนเหรอเฮ้ยเทนนี่ก็น่าสนใจนะ หมุนทีหนึ่งเทน2ตัวครับ อัพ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 ไปเหลือแค่ประมาณ30ครับ ไม่พอว่ะไม่พอ5ตัว ต้อง9ตัวว่ะ เติบ เติบผมแม่งเอามาหลอดหนีไปอยู่นู่นน่ะ กะ shockwave หรือเปล่าเนี่ย เพท่าเอามันเพิ่มเพท่าเอามัน ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันมีมาหลอดมันมีมาหลอด มันไม่ใช่มาหลอด ไอ้ตายแล้วตายแล้วเพื่อนตายแล้วตายแล้วเหลืออีกเทลตัวเดียวติด stun ติด stun ติด stun เอาเป่ามันลูกเป่ามันเพท่าเป่ามันตีตีไว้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 เทลตายแล้วเหลือแค่ตัวเดียวสวย แจ่มครับ คราวนี้อัพขึ้นนี้เลยนะ รวดเดียวได้เลยไหมเนี่ย ขอเทอีกตัวเอ้ยอันอิน3ดาว60ครบครับคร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 บ ผมต้องการ support อีกตัวหนึ่งโอเคสวยครับเอาไวเลตมาล่อ Assassin ไว้ฮะ ผมดูฝั่งตรงข้ามก่อนนะ เดี๋ยวมาหลอดใช่ไหมนั่นน่ะมาหลอดใครว่ามาหลอดมันไม่ใช่มาหลอดเรา นี่เอาย้ายย้ายย้ายครับผม อย่าหลบอย่าหลบ เพท่าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เอาน้องเนยไปแอบมันครับ ปึ๊บตรงนี้นี่ <laughs> เอาน้องเนยไปล่อไปฮะล่อ Assassin ไว้เอ้ยมันย้ายตามมันย้ายมาหลอดตามไอเวน ไอเวนแม่งย้ายมาหลอดตามดีต้องไม่โดนน้องเนยไอ้โดนน้องเนยผม เฮ้ยแต่ผมได้นะผมได้นะผมได้นะ ผมได้นะ ร้องดิร้องดิ เรียบร้อยไปแล้วครับผม เรียบร้อยครับ Assassin ไปนะฮะ เจอเผ่าก่อสะท้อนครับ ร้องไปเลยร้องไปเลย เดี๋ยวผมรอเทนก่อนนะ เอาเทนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าจะเอาเทนไปหรือเปล่านะครับ เพราะแนวหน้าผมก็อยู่เยอะเหมือนกันนะอาจจะไปแทนฟอร์เรนครับถ้ามีเทนมานะ โห อยากซื้อเพท่าขอเทนอีกตัวหนึ่งมาแทนฟอร์เรนเลยครับ นอยซูมี่ แทนเทนแต่ว่าผมจะไม่ได้เผ่า fighter นะทุกคนนะ แทนเทนแต่ผมไม่ได้เผ่า fighter นะครับ ผมดูกันนะ ผมย้ายอีมิลี่หนีกันนะ ย้ายหนีบอลดัมไม่ใช่หรอก ถ้าเจอที่นั่นนะที่มีบอลดัมอ่ะ ปาบปาบ ปาบไปเตะข้างหลังเลยครับผม มา Assassin โอ้ยโดน ulti เทนหายเลย มาดิเผ่า Assassin เหรอ มาดิครับ เจอไปร้องอ่ะบอกเลยครับผม เทนมาอีกตัวหนึ่งครับซื้อเก็บไว้ก่อน ส่วนน้องเนยเอาไว้ล่อเผ่า Assassin ตรงนั้นแหละดีแล้วครับ <laughs> เอาไปล่อเผ่า Assassin ตรงนั้นแหละครับทุกคนนะ เฮ้ยติด1 ใน 3แล้วอ่ะติด1 ใน 3แล้วทุกคน จะชนะหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าโหตัวมันเต็มเลยนะ ตัว2ดาว damage เต็มอบๆเลยล่ะฝั่งตรงข้ามมาที่1อ่ะ นี่ก็เจอ Dragon Slayer อยู่นะทุกคนนะ เป่าเป่า ปาก สวยครับ เฮ้ยตัดเลือดมาว่ะ ใส่แค่อลิสดิรออะไรอ่ะ ใส่เบต้าไม่ได้ครับผม ใส่เบต้าไม่ได้ครับผม ใส่ใครดีวะ ใส่แค่อลิสนี่แหละดีสุดแล้ว ถ้าอลิสได้ ulti นะ ปั๊บ ตัดเลือดหมดเลยอะทุกคน เพราะอนุอินผมไม่ต้องใส่ตัดเลือดนะเพราะว่าอนุอินผมมันตัดเลือดอยู่แล้วนะทุกคน คาเฟนี่ จะซื้อกักไว้ดีปะวะ ไม่เป็นผลนะผมต้องการเทนว่ะ ผมต้องการพวกตัว support หรืออะไรก็ได้นะทุกคนนะ โอเค ผมดูตัวก่อน ได้อยู่นะ เพราะผมแยกตัวนี้ออกไปแล้ว ผมแยกตัวซ้ายขวาอิมิลี่กับเทนออกไปแล้วครับผม เฮ้ยมันเอาบาด้ามไปกันนู่นมันกลัวโดนนี้เหมือนกันนะทุกคนนะ มันกลัวโดน Assassin ฝั่งตรงข้ามของที่หนึ่งเหมือนกันอ่ะ ตึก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  ตึกเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน โดนบาด้ามหุบเฮ้ยแต่ไม่เป็นผลแต่ไม่มีผลไม่มีผลผมมีเกาะสะท้อน ยิงสวย ได้อยู่ครับได้อยู่ครับทุกคนเอาแล้วไปชิงกับที่หนึ่งแล้ว ชิงกับที่หนึ่งครับ ไอ้นี่มันก็กลัวไปเจอเผ่า Assassin นะมันถึงเอาขุบเบาล่ามไปดาวนี้ damage ผมไม่ต้องการครับผม ผมต้องการของป้องกันครับ ผมต้องการกรอบป้องกันครับแล้วของยื้อฮะ โอเคเดี๋ยวผมใส่ของยื้อให้เทนก่อนปึ๊บ ผมดูก่อนนะว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะไปทางไหนครับผม ตอนนี้ผมไม่ต้องการซื้ออะไรแล้ว ผมเอาช้างมาล้างสถานะครับ แต่ผมเอาน้องเนยอ่ะน้องเนยลงไปรับข้างล่างแล้วอ่ะ เอาน้องเนยลงไปกันข้างล่างแล้วทุกคน เดี๋ยวผมต้องโยกอีมิลี่ลงต่ำลงมาฮะ เอามากันไว้ก่อน แล้วโยกเทนลงมาครับผม ตรงนี้เอาตรงนั้นแหละดีฮะ <laughs> โยกอีมิลี่ลงมาฮะกันมันเข้ามาล้วงฮะ เฮ้ยพลาดละเผยหลังออก ชิบหายแล้วครับไปนี่ผมโดนล้วง จบเลยผมไม่น่าโยกอิมิลี่ลงมาเลยทุกคน แพ้เลย โอ้โห แพ้เลยแพ้เลยจบเลย ไม่น่าโยกอิมิลี่ลงมาเลยครับพอโยกอิมิลี่ลงมาต่ำแล้วหลังผมเปิดผมลืมไปทุกคน พลาดแล้วผมพลาดเองตอนนี้จบเลย ก็ใครสนใจคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไปด้วยนะครับผมเพราะว่า ไอ้ตัวเนี่ย มันสู้กับเผ่า Assassin ได้นะทุกคนนะแต่ผมพลาดตรงที่ว่าผม ไปโยกอิมิลี่มันลงมา มันตามจริงอิมิลี่มันต้องลงไปสู้กับช้างใช่ไหมเขาถอยเท้าลงไปเพื่อที่จะเปิดหลังผมอ่ะ ผมก็ลืมคิดเรื่องนี้ไปผมพลาดเองนะถ้าผมไม่เอาอิมิลี่ถอยลงมาเนี่ยอิมิลี่ผมมันจะไปเดินชนกับช้างฝั่งตรงข้ามพอดี เดินชนกับช้างฝั่งตรงข้ามแล้วผมก็จะรอด โอเคนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย